สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading คลิปนี้ถ้าท่านใดได้พบเจอมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับเซอร์ไพรส์จากคนที่คุณคาดไม่ถึง และนี่คือ 48 ชั่วโมงความรัก Random EP ที่ 26 ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวก แล้วก็ไปต่อกันได้เลย จะได้รับข่าวสารหรือว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นการติดต่อสื่อสารจากคนที่คุณไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกัน พลังงานเกี่ยวเนื่องกับคนแดนไกลนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะอาจจะมีการtake action เกิดขึ้น หรือว่าจะได้รับเซอร์ไพรส์ไม่คาดฝันภายใน 48 ชั่วโมง แล้วก็ต่อเนื่องกันไปนับจากนั้นเราก็จะมาส่องอนาคตกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Facebook Instagram Line @TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิป ฝาก New Channel Sound of Love Reading Tarot เอาไว้ด้วยนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกัน เป็น Channel คลื่นพลังเสียง สนใจอ่านการ์ดส่วนตัวกับอาจารย์ซันนะคะ ติดต่อแอดมินที่ Line แอดสอบถามค่าครู แล้วก็จองคิวได้ตามอัธยาศัย ได้รับคิวไปแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนชื่อกับรูปโปรไฟล์นะคะ จนกว่าจะถึงวันที่เราได้พูดคุยกัน ถ้าบุญสัมพันธ์กันเราคงจะได้เจอได้พูดคุยกันนะคะ ตอนนี้อาจารย์ซันยังไม่มีรอบดึก แล้วก็ยังไม่ได้มีรอบเสาร์อาทิตย์ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่คาดฝันจากคนที่คุณคิดไม่ถึงในอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้านี้เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันหน่อยนะคะ ว่าเขาหรือเธอเป็นใครรวมถึงอนาคตด้วยนะ โอเค พลังงานเป็น 10 เหรียญค่ะ น่าที่จะเป็นคนที่เคยคุยหรืออาจจะเคยมีความรู้สึกดีกันมาก่อน เคยออกเดทกันมาก่อนนะคะ The Star มันมีการวนเวียนกลับมาของใครบางคนที่ ทั้งคุณและเขาอ่ะยังคิดถึงกันอยู่ในอีก 48 ชั่วโมงนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีคนคนนั้นนะคะThe Lover ขึ้นพลังงานออกมาบอกว่าเนื้อคู่ของคุณนี่แหละ พลังงานใหม่นี่แหละ จะเซอร์ไพรส์ทักทายคุณมาใน48 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ โอเค แต่ว่ามันมีไพ่3ดาบนะ พลังงานค่อนข้างจะเน้นหนักไปที่คนเคยมีความรู้สึก คนที่เคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ ห่างหายหรือว่าหายเงียบกันไปนะ The Emperor อาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ โอเค พลังงาน 10 พลังงาน 6 เหรียญมีการ take action เกิดขึ้นนะ รวมถึง Moon พลังงานความคิดถึง นะ โอเค Magician พลังงานการ Manifest คนที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาแบบเซอร์ไพรส์ไม่คาดคิดน่าที่จะเป็นคนที่คุณอธิษฐานจิตขอพรด้วยนะคะ เป็นคนที่คุณอธิษฐานขอพรเอาไว้ว่าอยากจะให้เขาติดต่อสื่อสารกลับมา อยากจะพูดคุย อยากจะเคลียร์ใจ เดี๋ยวอ่านให้เป็น2กรณีนะ เพราะมันมีหลายท่านที่ก็ไม่ได้มีใครเลยนะคะ เดี๋ยวอ่านให้ เอากรณีแรกก่อน เป็นกรณีที่คุณขอพรเอาไว้ ถ้าใครบอกว่าไม่ได้ขอพร คนเก่าไม่อยากได้ เดี๋ยวเรามาดูอีกเคสหนึ่งเลยนะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะ พลังงานออกมาบอกว่าคนที่คุณคิดว่าหมดโอกาสละ ไม่มีหวังละที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาไม่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครมีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ กลับมาเพื่ออะไร กลับมาเพื่อขอโอกาส ผลนี้ตรงไปตรงมามากๆก็คือกลับมาเพื่อขอโอกาส ขอเริ่มต้นใหม่จะมีทางเป็นไปได้ไหมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ให้ แล้วก็เขาอยากที่จะทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ กลับมาหนนี้ต้องให้ตรงตามนี้นะคะ ก็คือว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณรู้สึกมั่นใจและไว้วางใจว่าจะไม่ทำแบบเดิมอีกนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจไม่สบายใจ ไพ่ก็ออกมาบอกว่าคุณสามารถปฏิเสธเขาได้นะ เพราะบางทีเขาจะมาในช่วงเวลา3ดาบ คือช่วงเวลาที่คุณมีคนที่ดีกว่าคุยอยู่แล้ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องกลับไป คุณสามารถรับคำขอโทษ สามารถเคลียร์อกเคลียร์ใจ สามารถปรับความเข้าใจได้ แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกลับไป เพราะว่า พลังงานใหม่มันย่อมดีกว่าพลังงานเดิมอยู่แล้วนะคะ เว้นแต่ว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้มีใครคุย และคนคนนี้กลับเข้ามาอีกครั้ง ก็อย่าเพิ่งลงใจไปเยอะ ขอให้คุณดูที่การกระทำเขาก่อน นะคะ ดูที่การกระทำว่า โอเค มัน 100% เต็มไหมกับการที่กลับมาครั้งนี้ แล้วคุณจะเชื่อใจเขาได้ ไปพร้อมๆกันกับเปิดโอกาสให้กับสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ เพราะพลังงานออกมาบอกว่ามันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่หรือเข้ามาให้คุณได้เลือก ระหว่างคนที่จะกลับมาเซอร์ไพรส์กับคนใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็เซอร์ไพรส์2ชิ่งแหละ เซอร์ไพรส์2เส้นทางคือคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างคนเดิมๆที่คุณอาจจะเคยขอพรไว้มันนานมาแล้วเราไม่คิดว่าจะกลับมาอยู่ๆก็กลับมากับคนใหม่ซึ่งพลังงานดีกว่ามากๆทีเดียวนะคะ เกณฑ์การเกี่ยวเนื่องหลายๆท่านยังเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติเนื่องจากปิดจบเป็น Emperor นะคะ แต่คนนี้หนึ่งในนั้นจะเป็นความรักมั่นคงที่คุณจะสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นสร้างครอบครัวได้ เพราะว่ามันมี The Lover มันมีพลังงานเนื้อคู่ แต่ใช่ใน The Lover บางครั้งมันก็จะเกิดเหตุรักซ้อนขึ้นมาด้วยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกไม่แน่ใจหรือลังเลใจ Magician ก็ออกมาบอกอีกว่าคุณสามารถอธิษฐานขอพรได้นะ ว่าคนไหนที่ใช่ขอให้อยู่ต่อ คนที่ไม่ใช่ก็ขอให้มีเหตุต้องคลาดคลากันไปแบบนี้ ก็จะทำให้คุณรู้สึกเบาแรงลง เบาใจลงนะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจเลือกนะ นี่คือ 48 ชั่วโมงที่มันอาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะช้ากว่าก็ได้นะคะ Time Frame คลาดเคลื่อนได้ แต่มันจะอยู่ในห้วงเวลาอันใกล้นี้แหละนะคะ ในกรณีของคนที่ไม่ได้มีคนอื่นคุยนะ ไม่ได้มีใครในใจเลยที่คนที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณคือ The Lover คือเนื้อคู่นะคะ อาจจะมีการทักทายส่งข้อความมา แต่ถ้าเกิดส่งข้อความมาทาง โซเชียลมีเดียก็ขอให้เช็คให้ดีว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ก็ไปต่อได้ แต่ทีนี้มันจะเซอร์ไพรส์ก็คือจะมาถึง2คนนะคะ คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเป็นคนมาจากแถบประเทศที่คุณรู้สึกชื่นชอบนะคะ ชอบประเทศนี้อยากคุยกับคนประเทศนี้ หรือแม้แต่จะเป็นคนไทยด้วยกัน นะคะ อีกคนหนึ่งจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่านะ หนักแน่นกว่ามาแรงด้วยสินะคะ Emperor ปิดท้ายซะอย่างนั้นนะคะ อีกคนนึงอายุเยอะกว่า มีฐานะหน้าที่การงานมั่นคงมากๆ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะดูแลคุณนะคะ เป็นชาวต่างชาตินะคนนี้ แต่ว่าบุคลิกลักษณะหน้าตาดีถูกใจหล่อสวยโดนใจประมาณนี้ แล้วก็รวมถึงโปรไฟล์ดีมากๆนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจก็เจ้าของกิจการ แต่บางที ในหลายๆท่านก็อาจจะได้มีโอกาสดีลกับคนที่เขา early retire นะคะ แล้วก็มีเงินก้อนโตที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวที่ประเทศไทยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเริ่มทยอยเข้ามานับจากนี้อีก 48 ชั่วโมงนะ ถ้าเลยกว่านั้นหรอ มันจะเลยได้สักแค่ไหนอยู่ที่ประมาณ 2-3 เดือนขึ้นไปบวกลบ เพราะว่าพลังงานของ 48 ชั่วโมงมันคือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นแบบในเร็วๆนี้แบบรวดเร็วแบบไม่คาดคิดนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่ไม่มีใครคุยคนที่จะเข้ามาดีลเนี่ย The Lover มันขึ้นก็คือยังไงก็คงจะต้องเป็นเนื้อคู่ของคุณแน่ๆ แต่ว่ามันก็จะต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือก เพราะคุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ แต่บังเอิญว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาคู่เลยนะคะ ให้คุณได้ตัดสินใจเลือกความต่างระหว่างคนอายุน้อยกว่ากับคนอายุมากกว่า คนอายุน้อยกว่าเป็นคนที่มีความรักให้คุณแบบรักไร้เงื่อนไข รักที่ไม่ได้ต้องการผลตอบแทน แล้วก็รักที่มีแต่ให้ แล้วก็ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วคุณจะรู้สึกมีความสุข เพราะว่าเขาจะเอาอกเอาใจดูแลคุณเหมือนกับเป็นเจ้าหญิงหรือเจ้าชายของเขาประมาณนี้ นะคะ ติดสอยห้อยตามหันเหลียวซ้ายและขวาก็จะเจอกันร่วมกันสร้างทำอนาคตไม่มีวันปล่อยมือ ส่วนอีกคนหนึ่งคนอายุเยอะเนี่ยเขามีพร้อมอยู่แล้ว ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย คนคนนี้มีความพร้อมในทุกๆเรื่องนะ พร้อมไปจนถึงบุคลิกลักษณะหน้าตาก็คือดีมากๆนะ สวยหล่อแล้วก็ ค่อนข้างที่ออกแนวเป็นไฮโซอะนะคะ ดูไฮโซดูแบบ ดูค่อนข้างจะแตกต่างจากคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาแตกต่างจากเรามากเลย แล้วมันจะไปกันรอดเหรอ ก็ในเมื่อเขาเป็นเนื้อคู่แล้วมาทักทายก็ลองเปิดใจดูนะคะ เปิดใจให้กับทั้งสองพลังงานอาจารย์ซันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคุณควรจะต้องลงเอยกับใคร มันเป็นชะตาของคุณแต่ละท่านที่พบเจอคลิปนี้ คุณจะต้องเลือกด้วยตัวเองว่าคุณจะลงเอยกับใครนะคะ อาจารย์ซันจะไปแทรกแซงชะตาถึงขั้นนั้นไม่ได้ แต่ว่าในท้ายที่สุดอะไพ่สี่เหรียญกับไพ่อนาคตออกมาบอกว่า ทุกอย่างที่คุณเคยขอพรไว้มันจะเป็นจริงตามนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะขอพร ขอแต่งงาน ขอคู่สายเปย์ขอคนดีมีเมตตา อะไรใดๆก็ตามหลายๆข้อเยอะๆนะคะ ที่เคยขอเคยmanifest ไว้นะคะ ในอีก 48 ชั่วโมง พลังงานของคุณกำลังเคลื่อนตัวไปสู่สิ่งนั้น และคุณก็จะประสบความสำเร็จในเวลาไม่นานเกินรอนะคะ ต่อเนื่องไปถึงอนาคตมีเกณฑ์ได้แต่งงานไหมมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะ เพราะไพ่สี่เหรียญคือได้ครบ แต่งงาน สร้างครอบครัว มีทรัพย์สินเงินทอง มีความสุขสุขสบายนะคะ สุขภาพแข็งแรง ถ้าใครอยากจะได้มีโอกาสไปอยู่เมืองนอก ถามว่ามีเกณฑ์ไหมมีเกณฑ์อยู่แล้ว เพราะ The Star ขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับคู่ของคุณ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ในอีก 48 ชั่วโมงนี้ ขอให้ทุกท่านได้พบเจอคลิปนี้โชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ดังคลิปนี้เลยนะ คุณมีเกณฑ์การจะได้โยกย้ายไปอยู่ประเทศที่สวยงาม แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลายๆท่านอายุยังน้อยนะคะ อาจจะใฝ่ฝันว่าแต่งงานแล้วก็อยากจะได้มีโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศด้วย คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ มีฐานะหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ก็อย่าลืมเก็บหอมรอมริบไว้นะคะ เพราะว่าพอแลกเป็นสกุลไทยมันก็จะได้เยอะทีเดียว อย่าลืมคิดถึงในช่วงบั้นปลายด้วย ในช่วงยามเกษียณ ในช่วงยามเราเจ็บป่วย อันนี้ก็สำคัญ แต่พลังงานโดยรวมออกมาบอกว่าอนาคตถ้าคือคุณเจอคนทั้งสองคนนี้แบบไม่คาดฝันแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็ตาม บังเอิญว่าไพ่มันดีมากๆทั้งคู่ ไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็ตาม ชีวิตอนาคตของคุณทั้งข้างหน้าเนี่ย มันก็สุขสบายนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกคนอายุน้อยกว่ารักไร้เงื่อนไข หรือคุณจะเลือกคนอายุเยอะกว่า แต่ว่ามีพรั่งพร้อมบริบูรณ์ คือมันก็ยังไปถึงปลายทางอยู่ดี ถึงได้บอกว่าบางทีมันขึ้นอยู่กับจิตใจเราด้วยว่าเราชอบฝั่งไหน นะคะ คนหนึ่งจะค่อนข้างพัฒนาความสัมพันธ์เร็วนะคนอายุน้อย ส่วนคนอายุเยอะจะลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่เร่งไม่รีบ แต่เขาก็ดูแลชีวิตคุณดีทุกส่วนแหละ นะคะ ถามว่าคบสองคนนี้คุณมีเกณฑ์จะถูกด้อยค่าไหม จะถูกตัดไปเป็นตัวเลือกหรือเปล่า คนอายุน้อยอ่ะไม่มี แต่คนอายุเยอะอ่ะ ก่อนเจอคุณเขาอาจจะมีคนคุยเยอะ เพราะด้วยความพร้อมของเขาอะนะคะ หน้าตาทุกอย่างทุกสิ่งนะ ก็อาจจะเป็นช่วงแรกๆที่เขาอาจจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ แต่ในท้ายที่สุดถ้าเกิดว่าชะตาของคุณน่ะสัมพันธ์กันกับคนอายุเยอะ เขาก็จะเลือกคุณอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวล มันขึ้นอยู่กับว่าทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้ชะตาของคุณน่ะสมพงษ์กับคนอายุน้อยหรืออายุเยอะนะคะ มันจะไม่ใช่ทั้งหมดทุกคนที่ต้องเลือกคนนี้ ไม่ใช่ทั้งหมดทุกคนที่จะต้องเลือกคนนั้น หน้าที่ของคุณทุกคนก็คือจะต้องเลือกตามพลังงานนี้ที่อาจารย์ซันแจ้งไปนะคะ คนอายุน้อยเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเร็ว มีหน้าที่การงานมีตำแหน่งสูง ในบั้นปลายเขาก็มีโอกาสที่จะมาทำธุรกิจของตัวเอง ส่วนคนอายุเยอะเนี่ยเขามีธุรกิจของเขาอยู่แล้ว ฐานะมั่นคง แต่อาจจะมีครอบครัวนะคะ แต่ว่าลูกเต้าโตหมดแล้วล่ะ แล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือน early retire นะคะ มีเงินก้อนใหญ่ก้อนโต ที่อยากจะสร้างครอบครัวใหม่กับผู้หญิงที่เขารัก ซึ่งก็คือคุณที่พบเจอคลิปนี้ นี้หน้าที่ของคุณต้องเลือกแล้วว่าไลฟ์สไตล์ของคุณจะชอบฝั่งไหน ซึ่งปลายทางมันจะเหมือนกันคือมีความสุข ครอบครัวอบอุ่น สุขสบายในบั้นปลายของชีวิตนะคะ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะ เรื่องเหลือเชื่อกว่านี้ก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นถ้าท่านใดได้อ่านการส่วนตัวกับอาจารย์ซันไปแล้วเกิดตรงบังเอิญตรงกับคลิปนี้ ก็ขอให้มั่นใจเลยว่า Universe ออกมาเคลมแล้วว่าคุณต้องได้ทุกสิ่งตามนี้แน่ๆเลย นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Universe กันหน่อย ขอข้อความจาก Universe สำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปดีๆ คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายหินมงคลนะคะ มาใหม่แล้ว คลิกไปที่ลิงก์ Instagram นะคะ เครื่องประดับมงคลสร้อยคอหินมงคลบริสุทธิ์ก็มาแล้วนะคะ เอาละ ขอข้อความจาก Universe กันหน่อย ไหนดูซิ ขอให้คิดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นในเชิงบวกเข้าไว้ ก็มันเป็นพลังงานเชิงบวกจริงๆนะคะ 48 ชั่วโมง เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นพลังงานบวกจริงๆนะคะ ให้คอยฟังเสียงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่า เวลาที่คุณอธิษฐานไปว่าไม่รู้จะเลือกใคร อธิษฐานไปแล้วให้อยู่เงียบๆคอยฟังเสียงของหัวใจตัวเองให้ดี แล้วคุณจะสามารถเลือกได้อย่างถูกต้องนะคะ คุณจะได้รับพรอันประเสริฐที่สุดนะภายใน 48 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นพรความรักอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในภายภาคหน้ารวมถึงอนาคตของคุณไปจนตลอดชีวิตเลย อาจารย์ซันเป็นกำลังใจให้นะที่รักทุกท่าน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ